สวัสดีครับพี่น้อง ผมแบท บ้านทุ่มครับผม สมุนไพรไทบ้านมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับ มาฮู้จักกับดอกอัญชันพี่น้อง ดอกอัญชันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างฮั้วข้างสวนนะครับ เพิ่นนะครับ มีต้นกำเนิดนะครับ มาจากแถบอเมริกาใต้นะครับ หรือว่าปลูกทั่วไปในเขตร้อนได้นะครับ ลักษณะของดอกอัญชันนะครับ สิมีสีขาว สีฟ้า สีม่วงนะครับ ส่วนตรงกลางดอกนะครับ จะมีสีเหลือง และรูปทรงนะครับ คล้ายหอยเชลล์พี่น้อง มีสรรพคุณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เพราะว่าเพิ่นนะครับ มีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินนะครับ ซึ่งนะครับ มีหน้าที่ไปช่วยในการกระตุ้นนะครับ การไหลเวียนของโลหิตนะครับ ทำให้เลือดนะครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีเด้อพี่น้อง อย่างเช่นนะครับ ไปเลี้ยงบริเวณรากผมนะครับ ซึ่งสิเฮ็ดให้ผมเฮาดกดำนะครับ เงางาม หรือว่าไปเลี้ยงบริเวณดวงตา ก็สิซ่อยบำรุงสายตาไปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะพี่น้อง สารนี้นะครับ ยังมีความโดดเด่นที่ใครหลายๆคนยังบ่ทราบนะครับ นั่นคือช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดอุดตันได้นะครับ และการกินดอกอัญชันซุมื้อ มื้อละดอกนะครับ จะช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบได้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่น้องดอกอัญชันนะครับ เพิ่นมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดได้ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีภาวะเลือดจางนะครับ ห้ามรับประทานดอกอัญชันโดยเด็ดขาดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเกิดอันตรายได้นะครับ หรือนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันสูงหรือความดันต่ำนะพี่น้อง ก็ควรงดรับประทานนะครับ เพราะว่านะครับ สิเฮ็ดให้เฮาหน้ามืดหมดสติได้เด้อพี่น้อง แล้วก็เด้อพี่น้อง เฮาก็ควรนะครับ บริโภคนะครับ ให้มันพอเหมาะกับร่างกายเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันใดที่เฮากินหลายเกินไปนะครับ ก็สิมีผลเสียต่อร่างกายแน่นอนนะครับ บ่ว่าสิเป็นพวกเกี่ยวกับระบบไตจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดงานหนักขึ้นนะครับผม จึงบ่แปลกเลยนะครับ เพราะว่าแถวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สินิยมปลูกนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตามฮั้วตามสวนจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้พร้อม หรือกินเป็นยาก็ดีจั่งซี้นะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องนะครับ สิได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเด้อ จั่งใดผมก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมเด้อพี่น้อง คลิปหน้านะครับ ผมสิพาไปเบิ่งสมุนไพรตัวใดนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม